ใครอยากเป็นเศรษฐี
ใครอยากเป็นเศรษฐี ฉันนะสิฉันนะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิอ่า
อ๋อแต่ว่า
อ่า
คือตอนที่รายการติดต่อมาค่ะต้องบอกว่าพออ่านคอนเซปต์แล้วอะรู้สึกว่าชอบมากด้วยความที่รายการแบบเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราก็มีความรู้อยู่แล้วเพราะว่าในทำธุรกิจอยู่ด้วยค่ะแล้วก็ในรายการเนี่ยก็จะสอดแทรกพวกสาระไอเดียความคิดสร้างสรรค์ค่ะตอนนี้ถ่ายไปประมาณแค่ห้าหกเทปเนี่ยรู้สึกว่าจากเราทำธุรกิจอยู่แล้วอะตอนนี้แบบยังอยากทำอีกหลายอย่าง
ใช่ครับ อืม
เพราะว่าเพราะมันได้ไอเดียจริงๆค่ะ
ครับ
ครับ
คือตั้งแต่คนเริ่มทำธุรกิจยันแบบว่าคนที่ทำประสบความสำเร็จแล้ว คือเราจะได้ทุกอย่างในรายการนี้ค่ะเรียกว่าสามารถเป็นไอเดียได้
ครับ
ได้เห็นคนที่เขาแบบประสบความสำเร็จจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ
ที่สำคัญคนผู้ชมของเราจะได้ดูรายการเราจะได้ไอเดียแน่นอนในการ
ค่ะ
ครับ
ทำธุรกิจใครที่อยากฝันอยากมีธุรกิจของตัวเองหรือฝันที่อยากจะมีกิจการของตัวเองอะไรเงี้ยนะครับก็จะดูได้ได้ไอเดียได้แนวทางได้ประสบการณ์ของคนที่เก่งๆว่าเขาผ่านอะไรมาแบบโอ้โหฟังแล้วแต่ละเทปนี่แบบไม่มีใคร
ใช่
ใช่
สบาย
ค่ะ
ใช่
ไม่มีใครมาด้วยความง่ายดายเลย
ไม่ได้ไม่ได้เริ่มต้นมาแบบเราประสบความสำเร็จเลย
ใช
ครับ
เสมอไป่
ก็ดีครับผู้ชมจะได้ได้ประโยชน์แน่ๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับเนี่ย
ใบตองกับพี่อาร์มก็ต้องออกไปลุยข้างนอก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็เราไปลงพื้นที่ปกติแล้วใบตองกับพี่อัมจะไปออกเอ่อต่างจังหวัดตามสถานที่ต่างๆอะบ่อยแต่ว่าคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่องของการแบบทำการเกษตรหรืออะไรต่างๆซึ่งมันก็จะมีมุมมองต่างๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้มันทำได้จริงๆหรอในในอย่างอย่างเช่นที่เคยไปก็จะเป็นเขาเพาะเห็ดในในบ้านนะคะที่เป็นบ้านทาวน์เฮาส์อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
เล็กๆก็สามารถเป็นธุรกิจได้ก็เลยเอามาแบบแบ่งปันอยากจะให้คนดูได้ประสบการณ์หรือว่าได้แบบไอเดียความคิดว่าต่อให้เราไม่ได้มีที่เยอะๆเราก็สามารถเริ่มต้นธุรกิจเล็กๆที่มันจะก่อร่างสร้างตัวได้
อืม
ครับอย่างวันนั้นพี่อาร์มไปคุณลุงมะนาวนะก็เจ๋งมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับเปรี้ยวมากเลยครับ
ไม่ใช่
<laughs> เป็นสวนมะนาวแบบกลางเมือง
ค่ะ
อ่าฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็เจ๋งดีครับ
อ่ะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียแล้วกันครับเรื่องของรายการของเรานะครับเป็นการนำเสนอไอเดียซะมากกว่าแล้วก็เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครที่ดูแล้วช่วงนี้อาจจะยังท้อแท้เรื่องของเศรษฐกิจต่างๆอะไรนี้ดูแล้วเนี่ยมันได้ไอเดียแล้วก็เผื่อไปเป็นอาชีพเสริมให้กับตัวเองได้ด้วยครับ
ค่ะ
ครับ
มุกโบ๊ะบ้ายังมีเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ
โอ้ คนนี้เขาฮากว่านะคะบอกเลยนะคะใครอยากเห็นพี่ป้องเปลี่ยนลุคจากแบบว่าพระเอกเนียบๆมาเป็นแบบว่า
ก็ ใช่
ครับ
สนุกสนานเฮฮาคนนี้เขาเต็มคนนั้นจะตกงานอยู่แล้วล่ะค่ะ
ใช่
คือเรามาหากันครับแล้วก็สนุกครับอยากให้ดูได้สาระ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่เครียดด้วยได้หัวเราะกันด้วยครับอืม
ใช่ได้หลายอย่างเลยค่ะ
ใช่
ก็อย่างที่บอกนะครับมันไม่ใช่ละครไม่ใช่สายที่เราถนัดนะครับก็ตื่นเต้นแล้วก็
ต้อง นะค่ะ เราก็ต้อง ฝากเนื้อฝากตัวกับเขาสองคน
ครับ
โอ้
ใช่
ด้วย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นคือ
ฝากส่วนตัวปกติมากอง
ค่ะ
คือเราเราก็ตื่นเต้น
เราก็ฝากค่ะ
เราก็ตื่นเต้นแล้วเราก็รู้สึกแบบไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองหลายๆครั้งเหมือนกันในการที่จะเจอกับโอลดารุ่นใหญ่ขนาดนี้ครับอย่างวัน
ใช่ ค่ะ เออ
รุ่นใหญ่
นี้มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
ก็ไม่แน่ก็ไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วค่ะ
เออยังตื่นเต้นเลย
ใช่
นะพูดผิดพูดถูกเลยเนี่ยก็ไม่เคยมานั่งแล้วก็ให้พี่ๆนักข่าวมานั่งสัมภาษณ์ขนาดนี้รู้สึกเลยนะว่าเอ้ยทำอะไรผิดหรือเปล่า ตื่นเต้นไงมันตื่นเต้นเออ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ก่อน
ครับ
เออ
ไม่เครียดมีสาระและ
ใช่
ค่ะ
ไม่เครียดครับ
ครับ
แล้วดูแล้วรวยไหมคะเศรษฐีกันทุกคน
เราจะรวยไปด้วยกันนะฮะอ่าอย่าง
แน่นอนค่ะรวยแน่นอนค่ะ
ไอเดียดีๆมากมายนะฮะเริ่มจากศูนย์ไปรวยรวยเจ๊งกลับมาจนใหม่กลับไปรวยใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือว่าสนุกสนุกด้วยแล้วก็แล้วก็ได้ช่องทางทำมาหาเงินด้วยครับ
ใช่เยอะมากค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ อ่ะฝากติดตามชมนะฮะรายการใหม่ของเรานะครับเศรษฐีป้ายแดงนะทางช่องไทยรัฐทีวี
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สี่โมงเย็นนะครับสนุกสนานแน่นอนอ่ะ
ค่ะ
นะขายเดียว
ก็ <laughs> ครบแล้วอ่ะ
<laughs> อ่ะอ่ะ
อย่าพลาดนะคะทุกวันเลยความบันเทิงนะคะนอกจากสาระแล้วเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นความบันเทิงยามเย็นที่ทุกคนจะได้แบบว่ายิ้มหัวเราะมีไอเดียสนุกไปกับเราแน่นอนค่ะ
ครับ
ก็ได้เปิดประสบการณ์เปิดไอเดียใหม่ๆนะคะแล้วก็สามารถนำไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ด้วยดูได้ทุกเพศทุกวัยเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีดูแล้วอารมณ์ดีด้วยค่ะ
ฝากติดตามกันด้วยนะครับใครอยากเป็นเศรษฐี
ชนะสิชนะสิ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ <laughs> ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ยืนยืนยืนขอยืนหน่อย ยืนใกล้ๆกัน
ครับ มีเครื่องคิดเมื่อกี้ที่อะไรไม่รู้อะ
เราเอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกัน
นี่อย่างเงี้ย อ่ะเพิ่งกินเมื่อกี้เลย
ว่าชนะ
เอาสิเอาสิเลย
ฉันน่ะสิ
เออ
เออเอาไงดีอ่ะแจ็ค
ใครอยากเป็นเศรษฐี
อ่ะ
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
เอาได้ได้ได้
เอาเอาเอานำเหนือนำเหนือกันดิ
อ่ะอ่ะใครอยากเป็นเศรษฐีฉันนะสิฉันนะสิอย่างนี้นะ
เอาน้ำเหนือก่อน
อ่า
อ่ะหนึ่งสองสามใคร
อ่ะ
ใคร
อยาก
อยากเป็น
อยากเป็นเศรษฐี
เป็นเศษ
เศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิ
ฉันนะสิฉันนะสิอ่ะ
อ๋อ
อ่า